สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบาสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในดัน Illusion of Abyss หรือเต่าย้อมสีนะครับผม โทษที มีมอนแบบ โอ้ย จะได้ถ่ายกับไหมนี่ วันนี้จะมานำ เสนอเทคนิค การเก็บเวลง่ายๆเลยนะครับผมที่ดัน Illusion of Abyss ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผม ด้วยของที่ผมใส่นี่คือไม่มีตีบวกเลยนะ ตัวบางๆนะดู Defense ที่ผมมีนะครับ น้อยมาก เทคนิคในการที่จะเก็บเวลที่นี่แบบจริงๆจังๆเลยแบบง่ายๆเลยนะครับผมง่ายๆแบบจริงๆเลยอะ เพียงแค่เพื่อนๆ กดใบเดฟครับ ใบเดฟ แล้วก็ยาเด้งเลือด3สีเท่านั้นเองครับง่ายๆเลยครับ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถเก็บเวลที่ดัน Illusion เต่าได้แล้วครับผม เพราะว่า ก็ต้องสิโอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> อ้อย สวยแล้ววิ่งก่อน โอ้ยจะตายเอา <laughs> ไปเจอมอนทุกที่เลย โอเค กดเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับผมกดยาเด้ง3สีนะครับ ท่านี้ครับผม วอลล็อกของผมนี่เป็นสายโคเมตนะ กดโคเมตไว้ครับแต่จริงมันเจ็บจะแค่2ครั้งนะตัวผมอ่ะ โจมตีครับนี่ครับ แค่นี้ก็ชิวๆแล้วครับผม ไม่วันฮิต โดนเตะออกจากตี้ไหมเนี่ย <laughs> กดบัฟสักหน่อย กด AB สักนิดเกินช้าเลย นี่ฮะ ลุมได้เลยครับ อ้าวตาย จบข่าว